สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้ามือสองขั้นเทพเลยครับ สภาพใสกริบเลยครับ เป็นเครื่องเจาะดิน ลูกค้าใช้ได้ครั้งเดียวครับ แล้วนำมาฝากขายครับ ตัวนี้สวยใสเลยครับ พร้อมใช้งานซื้อมาจาก Global House ครับ มีใบรับประกันจาก Global House ด้วย รับประกันสินค้า มีกล่องพร้อมกล่องนะฮะ เครื่องใสกริบเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ ลอง test เปิดสวิตช์ย้ำย้ำน้ำมันสตาร์ทได้เลยครับ เครื่องดีเลยครับ แจ๋วเลยครับ เอาลองดูดอกเจาะลองเร่งดูนะฮะใช้งานได้ปกติฮะ ดอกเจาะที่แถมมานะครับ จะเป็นดอกเจาะดิน แปด นิ้วนะฮะ แปด นิ้ว มีสลักเสียบต่อตรงนี้เลยฮะครับนี่ครับ พร้อมใช้งานเลยครับ สนใจติดต่อได้นะฮะ ชุดนี้ตัวนี้อยู่ที่ สามพัน บาทครับ สนใจติดต่อได้เลยฮะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการครับ พร้อมใช้งานเครื่องสวยเลยครับ นะฮะ กล่องมาพร้อมกล่องมือสองครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ